สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่สามมานำเสนอให้ชมหกเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่สาม จำนวนการผลิต หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ขยายขึ้นมานะครับตรงกลางเหรียญพระปางวัดอรุณ ด้านข้างขอบเหรียญอักษรข้อความประเทศไทยพศสองห้าสี่สาม ด้านล่างเหรียญนะครับตัวเลขสิบไทยตัวเลขสิบอาราบิกนะครับ สำหรับด้านข้างขอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบมีฟันเฟืองสลับเรียบ พลิกเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้าเป็นพระเศียรสลับ สังเกตนะครับพระบรมรูปรัชกาลที่เก้าตั้งขึ้นนะครับ พลิกเหรียญมานะครับพระปางวัดอรุณคว่ำลงนะครับก็เป็นพระเศียรสลับปกตินะครับ ขยายขึ้นมานะครับตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า สำหรับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ สภาพสวยนะครับรายละเอียดสวยงามคมชัด สำหรับวันนี้นะครับก็มีเหรียญสิบบาทหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่สามนะครับมานำเสนอให้ชมหกเหรียญนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาส่องเหรียญให้ชมนะครับ ขยายขึ้นมานะครับตรงกลางเหรียญพระปางวัดอรุณนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับสังเกตนะครับ หัวเลขหนึ่งหัวเลขศูนย์นะครับ ก็จะแหว่งเล็กน้อยนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่สามนะครับ เป็นเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับ ด้านข้างกรอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบมีฟันเฟืองสลับเรียบ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า ขยายขึ้นมานะครับพระบรมรูปรัชกาลที่เก้านะครับรายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้สภาพสวยนะครับวันนี้ก็มาส่องเหรียญให้ชมนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญที่สามนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเหมือนกันทุกเหรียญนะครับเป็นพระปรางวัดอรุณ แต่ความสวยงามคมชัดของเหรียญนะครับก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เหรียญบางเหรียญนะครับผ่านการใช้น้อยนะครับ เหรียญบางเหรียญนะครับก็จะมีร่องรอย ของการผ่านการใช้นะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า สำหรับเหรียญสิบบาทหมุนเวียนพศสองห้าสี่สามนะครับ ทุกเหรียญนะครับผลิตออกมาเป็นพระเศียรสลับปกตินะครับ ขยายขึ้นมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สี่นะครับเป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่สาม ตรงกลางเหรียญก็เป็นพระปรางวัดอรุณนะครับ พลิกเหรียญมานะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า เป็นพระเศียรสลับนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทหมุนเวียนนะครับส่วนใหญ่นะครับผลิตออกมาเป็นพระเศียรสลับนะครับ เหรียญพระเศียรสลับนะครับก็เป็นเหรียญหาง่ายนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับถ้ามีเหรียญสิบบาทหมุนเวียนพระเศียรตรงนะครับ ด้านหัวกับด้านก้อยตั้งขึ้นทางเดียวกันนะครับรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ ราคาการรับซื้อนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่สามนะครับ เป็นเหรียญที่ห้านะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็เหมือนกันทุกเหรียญนะครับพระปรางวัดอรุณนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับ ก็ปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า สำหรับเหรียญสิบบาท หมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับก็เป็นเหรียญสิบบาทโลหะสองสีนะครับ สำหรับเหรียญที่นำเสนอให้ชมวันนี้นะครับก็เป็นเหรียญผ่านการใช้ทั้งหมดหกเหรียญนะครับ ขยายขึ้นมานะครับตรงกลางเหรียญพระปรางวัดอรุณนะครับ ด้านข้างกรอบเหรียญอักษรข้อความประเทศไทยพศสองห้าสี่สาม พลิกเหรียญมานะครับก็เป็นพระเศียรสลับปกตินะครับตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญผ่านการใช้สภาพสวยนะครับ อันนี้นะครับก็มาส่องเหรียญให้ชมนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับให้สังเกตสระอูนะครับก็จะแหว่งเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับ ปั๊มเคลื่อนเล็กน้อยนะครับราคายังไม่สูงนะครับยังไม่ค่อยนิยมนะครับ ด้านข้างกรอบเหรียญนะครับอักษรข้อความภูมิพลอดุลยเดช ด้านขวามือนะครับอักษรข้อความรัชกาลที่เก้า สำหรับเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่สามนะครับด้านข้างขอบเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญกระสาบมีฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับก็จะเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ สำหรับราคาประเมินของเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่สาม เหรียญผ่านการใช้นะครับราคาประเมินเหรียญละสิบห้าบาทถึงสามสิบบาทนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับราคาก็จะ ประมาณเหรียญละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่สามนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีหลายเหรียญนะครับวันนี้ก็มานำเสนอให้ชมนะครับ เหรียญทั้งหมดนี้นะครับหกเหรียญนะครับเป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยสภาพสวยนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับตรงกลางพระปรางวัดอรุณ สำหรับด้านหน้าเหรียญนะครับก็เป็นพระบรมรูปรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นพระเศียรสลับปกตินะครับ ขยายขึ้นมานะครับเป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยสภาพสวยนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับตัวอักษรหัวกลมนะครับ ตัวอักษรหัวกลมนะครับไม่มีรูนะครับเป็นหัวตันนะครับ รายละเอียดของตัวอักษรนะครับก็จะสวยงามคมชัดนะครับ ตัวอักษรนะครับก็จะนูนขึ้นมานะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีเหรียญกระสาบและธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ